สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจันอีกแล้วนะคะ วันนี้พาลูกค้ามาดูเป็นกระบะนะคะ กระบะแคปนะคะ Toyota Revo นะคะ เครื่อง สองจุด สี่ เจ Z Edition คันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้แต่งหล่อไว้แล้วนะคะ คุณลูกค้านี่ หน้าล็อกโคนะคะ แม็ก ที อี สามเจ็ด นะคะ ล้อแม็กถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบลายนี้ สามารถเลือกลายได้เลยนะคะ เรามีลายล้อแม็กให้เลือกหลากหลายลายมากนะคะ คันนี้สวยงามมากๆนะ กระจังหน้า โอ้โห หน้าหล่อเลยคันนี้ ไฟหน้าเดิมโรงงานนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ มือ อ่า กระจกสีโครเมียมนะคะ มือเปิดสีดำนะคะ เป็น Smart Cab นะคะ คันนี้ คิ้วกันสาดติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ห้องโดยสารด้านในนะคะ เป็น central lock นะคะ คุณลูกค้า กุญแจรีโมทนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนคันนี้ อ่า เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเองนะจ๊ะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำ คันนี้นะคะ คุณลูกค้า ราคาขายนะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คนซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะคะ ออกรถแค่ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าเครดิตดีออกรถ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ร้านเราอยู่กรุงเทพมีนบุรีเขตหนองจอกนะคะ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ ไม่มีวันหยุดทำการนะคะ นี่เดี๋ยวพาลูกค้ามาดูด้านท้ายตัวรถนะคะ ท้ายก็คือหล่อมากนะคะ Z Edition ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาขาย ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะคะ ใกล้ไกลออกได้หมดนะคะ คุณลูกค้าประกอบอาชีพอะไร เข้ามาปรึกษาก็ได้ก่อนนะคะ จันยินดีให้คำแนะนำค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ค่ะ